องสาม สวัสดีครับซุปเปอร์เล็กครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคน
ซุปเปอร์เล็กนี้
สวัสดีพี่น้องสื่อทุกคนครับ สวัสดีครับผม
ครับผมซุปเปอร์เล็กนี่จะมีบิ๊กแมตช์ที่จะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้เจอกับรถถังแค่ประกบนี่หลายๆคนก็ซีดแล้วอยากจะทราบการเตรียมพร้อมของซุปเปอร์เล็กหน่อยครับ
ครับ ก็ตอนนี้การเตรียมตัวก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ขึ้นชกแล้วครับ
เตรียมตัวมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าสำหรับการเจอรถถัง
ใช่ครับ
คิดว่าพอไหมฮะ
ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็ถือว่าพอแล้ว ร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ที่ผ่านมานี่เคยปะทะกันมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยปะทะกันมาก่อนหรอก
แต่เคยดูเขาชกแล้ว
ดูครับ ดูตั้งแต่มวยไทย5ยกครับ ก็รู้จักกันตั้งแต่แรกๆ ในรูปแบบมวยไทย5ยกมาตั้งแต่ในประเทศไทยแรกๆเลย
นะฮะ แต่ก็เคยเห็นสไตล์แล้วแต่ว่าเมื่อต้องมาเจอกันจริงๆเนี่ย หนักใจไหมถามจริง
ไม่ครับ ไม่มีหนักใจเลยครับ เพราะว่าทางมวยมันต้องเจอกันอยู่แล้วครับ
ทางมวยไม่ต้องเจอกัน
ใช่
เวทพิกัดเป็นไงฮะ
ก็ตอนนี้ก็135 61ครับ ก็ส่วนตัวผมก็คุมมาเรื่อยๆ คุมด้วยซ้อมด้วยหลายๆอย่างครับ
ตอนนี้ยังเกินอยู่ไหม
เกินครับ เกินครับ เพราะว่าถ้ามันได้เลยมันไม่ดีต่อตัวเนาะ ตัวผมเอง
พอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่าตอนนี้เกินอยู่ประมาณสักกี่ปอนด์
ตอนนี้ก็น่าจะเกินอยู่ประมาณ5โล6โล
5-6 โล แล้วช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆด้วยนะ
ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเรามีรูปแบบหลายๆอย่างเข้ามาช่วย ทั้งวิทยาศาสตร์การกีฬา ทั้งเรื่องโภชนาการอะไรเงี้ย
อือหือนะครับก็รูปแบบการชกก็3ยกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
รูปแบบการชกในครั้งนี้5ยกครับ
5ยก
เพราะเป็นการชิงแชมป์
จะลุยตอนไหนดีฮะ
ก็เรื่อยๆครับ ดูบนเวทีด้วยครับ เพราะว่ารูปแบบการชก เราต้องดูคู่ต่อสู้ด้วย เพราะว่า เราก็ต้องอ่านเกมของคู่ต่อสู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนด้วยครับ
แต่ที่แน่ๆเห็นเขาบอกทางรถถังเขาเคยบอกว่า เขาลุยแน่นอนชนเลยล่ะ
อาจจะเป็นกลยุทธ์ของเขาก็ได้อะ มัน ไม่เข้าใครออกใครครับว่าผมอาจจะเดินก็ได้ไม่แน่
ไม่แน่นะฮะครับผม
มีความกังวลใจอะไรไหมครับ ถึงเวลานี้แล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีความกังวลใจครับ เพราะว่าไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> ซ้อมอย่างเดียวครับ
เพราะจริงแล้วไฟนี้มันชกในแบบมวยไทย
ครับ
ซึ่งนวมก็จะเป็น4ออน
ใช่ครับ
กับนวม4ออนนี่ คิดว่าพลังทำลายล้างของ รถถังนี่ จะหนักจะแรงไหมครับ
มันแน่นอนครับ เพราะว่าบางคนทุกคนอาจจะมองว่ารถถังอาจจะได้เปรียบผม เพราะว่านวมเล็ก แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้กลัวในรูปแบบของนวมครับ เพราะว่า เราเป็นนักมวยเราโดนเราเจ็บ โดนก็ถ้าโดนน็อกก็คือน็อกเดียวก็ไม่มี อะไรที่ต้องกลัวครับ เพราะว่าบนเวทีเราต่อยกันเนี่ย มันไม่มีความ ความกังวลนะเพราะเราสู้อยู่แล้วเนี่ยครับ
พอจะเปิดเผยได้ไหมว่ามีอาวุธอะไรเป็นทีเด็ด
<laughs> อันนี้ก็ ต้องดูครับ เพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาครับ ผมก็ซ้อมเยอะ แล้วก็มีการบ้านเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการชกไฟนี้ เพราะว่าไฟนี้ก็ได้คุยกับทีมงานหลายๆคนครับ เพราะว่าอาจจะเดินหรือเปล่า หรืออาจจะ มี จุดโฟกัสที่ว่าน็อกรถถังที่คางไม่ได้อาจจะเป็นที่อื่นหรือเปล่า มันมีแน่นอนครับ มีครับ เพราะว่าเราวางแผนกันทุกไฟครับเวลาที่ชก แล้วเราดูคู่ต่อสู้ด้วยว่า จะออกมาชกในรูปแบบไหน
คิดว่าจะครบยกไหม
ก็การที่จะ ไม่เขาไม่ผมก็รถถังเนี่ยครับ ไม่ครบยกมัน ผมคิดว่าเป็นไปได้ยาก หลายคนอาจจะมองว่ารถถังอาจจะน็อกผมก็ได้เงี้ยครับ แต่ว่าตัวผมเองก็จะไปน็อกรถถังมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าเราก็จะโฟกัสที่จุดอื่นก็ได้เงี้ย
ซุปเปอร์เล็กเซอร์ไพรส์ไหมครับที่เขาประกบให้เจอรถถังแล้วก็ชิงแชมป์โลกในไฟต์นี้เลย
เซอร์ไพรส์มากครับ ทีแรก ก็ไม่คิดว่าจะได้ชกกันในเดือนนี้ ตัวผมคิดแรกๆเลยไม่ได้คิดว่าจะได้ชกกันในเดือนนี้ เพราะว่าตัวผมเองมีสัมมนา
อืม
ที่อเมริกา1เดือนเต็ม แต่ว่าพอดีทีมงานประกบมาเจอรถถังวันที่ 22 กันยาก็ ถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับ
อืมคิดว่ารถถังเนี่ยเป็นคู่ชกที่แกร่งที่สุดตั้งแต่เรามาชก ONE Championship เลยไหมครับ
คือแกร่งที่สุดแล้วครับ เพราะว่ารถถังเป็นแชมป์พี่
อืม
เก่งที่สุดแกร่งที่สุดแล้วก็คือ ที่หนึ่งแล้ว
ก็ยอมรับว่าเขาคือเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้
เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งในรุ่นแล้วครับ ก็เป็นนักชกที่ สุดยอดแล้วก็ทั้งแกร่งทั้งเก่ง ไม่ใช่ว่าไม่เก่งเก่งแกร่ง แล้วก็ไม่มีใครล้ม ไม่มีใครที่จะล้มเขาได้ง่ายๆ เอาตรงๆคือไม่มีใครที่จะล้มถังได้ง่าย
อืม คือแฟนมวยหลายคนมองว่าเราก็สนิทกับรถถังพอสมควร
ๆครับผม
แล้วต้องมาเจอกันในไฟต์นี้ มันมีรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็ ความรู้สึกก็เหมือนเดิมครับพี่น้องกันเหมือนเดิมครับ แต่ว่าบนเวทีผมคิดว่า ตัวผมเองอยากได้แชมป์อยู่แล้วครับ
อืม
ซึ่งตัวรถถังเองก็อยากป้องกันแชมป์ได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นสถิติของน้องเขาด้วยเป็นหลายๆอย่างของน้องเขาด้วยเงี้ยครับ
ครับ
น้องเขาก็ต้องอยากป้องกันแชมป์ ซึ่งบนเวทีแล้วผมคิดว่าใส่กันเต็มที่แน่นอนครับ ไม่มีกั๊กไม่มีอะไรแน่นอน
รู้สึกว่าอัตราต่อรองในตอนนี้ชั่วโมงนี้รู้สึกว่าเราจะเป็นรอง
ผมไม่ได้คิดครับ ผมก็เห็นครับว่าเป็นการ มีอัตราการเล่นเป็นรองนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมคิดว่าการชกของรายการวันแชมเปี้ยนชิพอ่ะ ผมคิดว่าดูอาวุธมากกว่าราคาต่อรองครับ
อยากจะฝากอะไรไปถึงรถถังบ้าง
ก็เต็มที่ครับ ผมเชื่อว่าน้องก็เต็มที่แน่นอนวันที่ 22 นี้ครับ
คือพูดง่ายๆคือขอให้มาเต็มที่แล้วกัน
ผมคิดว่าเต็มที่แน่นอนครับ เพราะว่าระดับป้องกันแชมป์โลกอ่ะ มันไม่มีมาเล่นๆแน่นอนครับมา
อือหือ
เต็มร้อยแน่นอน
คิดว่ารถถังเนี่ยเขามี จุดอ่อนตรงไหนบ้าง
จริงๆมองหาจุดอ่อนของถังนี้ ส่วนน้อยเลยแทบไม่มีเลยก็ได้ครับ
อืม
ในตัวผมนะ
ครับ
มองหาจุดอ่อนของน้องแทบไม่มีเลยครับเพราะว่าน้องเป็นได้น้องชกได้หลายรูปแบบ
อืม
ชกกับมวยฝีมือน้องก็อาจจะฝีมือด้วยเก็บอาวุธเป็นคนหนึ่งที่เก็บอาวุธเก่งผมยอมรับว่าเป็นคนหนึ่งที่เก็บอาวุธเก่งนะ รถถังแต่ว่าชกฉลาดด้วยแล้วก็มีลูกเด็ดขาดด้วยมีลูกที่แบบมี ดื้อตื้อทนกล้าแลกกล้าบวก จุดเด่นของเขาจุดรองไอ้จุดด้อยของเขาแทบไม่มีเลย
พี่แสนชัยติวเข้มอะไรให้เราบ้างครับ
มีครับตอนนี้พี่ชายไป อเมริกาไปสัมมนาแต่ว่าก็โทรมาหาบ้างให้ออกอาวุธออกอะไรอย่างเงี้ยแบบให้ชัดเจนไม่มีครับมีโชว์ไม่ให้เห็นก็บอกบ้างอะไรบ้างมีครับ
อืม อืม
ก็โทรหาหลายรอบมากตั้งแต่ขึ้นรายการกับรถถังแล้วก็พี่ไปสัมมนาที่อเมริกาก็โทรมาหาหลายรอบ
รู้สึกว่า4ไฟท์ที่ผ่านมาเราจะต่อยคู่ต่อสู้ที่เป็นต่างชาติโดยตลอด
ครับ
แต่ไฟท์นี้จะเจอกับเบอร์ต้นๆเป็นคนไทยด้วยกันด้วย
ครับ
มันมีความแตกต่างระหว่างไฟท์ที่กำลังจะถึงนี้กับ4ไฟท์ที่ผ่านมาอย่างไรบ้างครับ
จริงจริงจริง มันความแตกต่างกันมันก็ไม่มีมากหรอกครับเพราะว่ามันเป็นกติกาของมวยไทยทั้งหมด กติกาของมวยไทยซึ่งตัวผมเองก็ชกกับต่างชาติผมก็อาจจะ กล้าแลกกล้าบวกหน่อยกล้าชูหน่อยแต่ว่าถ้าชกกับคนไทยเองชกกับรถถังเองผมก็ต้องดูด้วยว่า รถถังเองจะมาในรูปแบบไหน ในวันนั้นนะครับ จริงๆครับผม
นี่ถามโทษครับต่อครับต่อ
ไม่ได้เลย
ถ้าถามถึงความเห็นส่วนตัวของเราครับระหว่างโดนหมัดกับโดนแข้งเนี่ยอันไหนหนักกว่า
โดนหมัดกับโดนแข้ง
อ่า
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้
<laughs>
มันอาวุธมันหนักธรรมชาติครับนักมวยแต่ละคนมันมีจุดหนักธรรมชาติของแต่ละคนอยู่แล้วอะอย่างรถถังเขาอาจจะ
ครับ
อย่าคิดว่าหมัดเขาหนักอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะว่าการเตะขาการอะไรเขาก็มีความหนักพอตัวเพราะว่ามันหนักธรรมชาติ
นี่ต่อยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ กี่ปีแล้ว
8 ปีครับผมต่อยมวยมาเกือบ20 ปีแล้ว20 ปี 21 ปี
อ๋อ โอเคบอกอิ่มตัว
อยู่กับมวยมาตลอดเลย
อ่าเข้าใจ
แล้วถ้าเกิดเราเป็นแชมป์2กติกานะครับพูดถึงนะครับในไฟต์ป้องกันไม่ว่าจะเป็นมวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง เราอยากจะต่อยกับใครมากกว่ากันครับระหว่างทาเครุ
อันนี้ ไม่ผมไม่คิดเลยครับเพราะว่าผมเป็นแชมป์อย่างคิกบ็อกซิ่งครับผมเป็นแชมป์อยู่ คนที่เขาอยากชิงมันมีอยู่แล้วครับ มันมีอยู่แล้วแต่ว่าตัวผมเองก็ยังอยากจะป้องกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในตัวผมในความรู้สึกผมผมได้คุยกับทีมงานหมดทุกคนว่าผมเหมือนอิ่มตัวแล้ว ผมรู้สึกเหมือนแบบ ผมอยากทำอย่างอื่นมาก ในการชกมวยตอนนี้ผมถือว่าผม ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งถ้าผมเป็นแชมป์มวยไทยขึ้นมาก็ถือว่า ในรุ่นนี้มันมีคนอยากชกอยู่แล้วครับแต่ว่า มันอิ่มครับ
เหมือนหมดความท้าทาย
ใช่มันไฟนี้ผมบอกตรงๆผมไม่มีความตื่นเต้นอยู่ในตัวเลย
แม้ว่าจะเจอกับนักมวยอย่างรถถัง
ใช่ครับต่อให้รถถังจะได้แชมป์ต่อไปหรือผมจะเป็นแชมป์เนี่ยผมรู้สึกแบบผมอิ่ม ความรู้สึกแบบตรงๆเลย
แล้วถ้าเกิดไฟต่อไปเรื่อยๆค่าตัวเราเพิ่มเป็น10 ล้านนะฮะ
ก็มันก็มีโอกาสครับแต่ว่าในตัวผมอะ ถ้าว่าผมชนะหรือว่าผมป้องกันแชมป์เนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมยังอยากป้องกันแชมป์อยู่แต่ว่า อาจจะแบบว่าไฟนั้นผมจะแพ้หรือชนะหรือเปล่าเงี้ยผมก็ต้องดูด้วยผมโฟกัสอยู่ครับผมก็ยังโฟกัสอยู่ในความชอบอะมันชอบอยู่แต่ว่าในความรู้สึกอะมันยังอยากสอนมวย ยังอยาก ไปทั่ว
สัมมนา
<laughs> ไปทั่วครับยังอยากไปทั่วไปเรื่อยๆแต่เป็นการรูปแบบการสอนมากกว่าเพราะว่าเลยรู้สึกเหมือนอิ่ม
จะไปตั้งค่ายของตัวเองเลยหรือเปล่าครับ
ก็มีส่วนครับมีส่วนครับมีความอยากคือผมชอบมวยมาตั้งแต่เด็กผมอยู่กับมวยมาตั้งแต่เล็กผมชอบมวยครับผม
อืม
รักในความเป็นมวยไทยผมชอบมวยไทยผมอยากเผยแพร่มวยไทยให้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ
จะไปตั้งค่ายที่บุรีรัมย์ไหม
อันนี้ยังไม่คิดครับแต่ว่ามีครับที่ค่ายที่บุรีรัมย์ก็มีอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็มีนักมวยอยู่คนสองคนเงี้ยมี แต่ความฝันก็คืออยาก พัฒนามวยไทยให้ไปเรื่อยๆส่วนตัวผมเองอาจจะอิ่มตัวก็จริงแต่ว่าผมอยากสอนคนอื่นอยาก
ฮะ
มีอะไร
สมมุติว่าถ้าเกิดเราชนะรถถัง เราอยากจะมีไฟต์สุดท้ายจริงๆระหว่างทาเครุกับแฮกเกอร์ตี้ เลือกใครดีครับ
ผมขอแฮกเกอร์ตี้ครับถ้าเป็นไฟต์สุดท้ายของผมจริงนะเพราะว่ามันเป็นความท้าทายใหม่ด้วยแล้วก็ เป็นการท้าทายของตัวเองแล้วก็เป็นการท้าทายใหม่ ครับแฮกเกอร์ตี้ด้วย
โอเคอ่ะไหนนะ
จะได้เห็นเพลงศอกอันเล่าร้อนของซุปเปอร์เล็กไหมครับวันที่22นี้
อันนี้มีอยู่แล้วครับพี่คิดไว้เป็นแผนเพราะว่า ในแผนการชกมัน มีหลายๆอย่างเลยครั้งนี้จริงๆมีหลายๆอย่าง เพราะว่าผมดูถังผมไม่เคยดูวิดีโอคู่ต่อสู้เกิน5ครั้ง ผมไม่เคยดูวิดีโอคู่ต่อสู้เกิน5ครั้งนอกจากถังผมดูตั้งแต่มวยไทยมาแล้วผมยังศึกษาการชกของถังในแต่ละไฟต์แต่ละไฟต์ไม่ว่าจะเป็นเดินไม่ว่าจะเป็นรับไม่ว่าจะเป็นการออกหมัดของถังของรถถังแต่ละอย่างคือผมดูเกินกว่า5ครั้งนี่คือครั้งแรกที่ผมดูมากที่สุด เพราะว่าผมก็มีการบ้านของผมผมมีทีมของผมผมมี ทีมงานที่คอย ไม่เหมือนแต่ว่าให้เหมือนที่สุดเหมือนรถถังที่สุดประมาณ
ดูมากไปมันจะเครียดไหม
ไม่เครียดครับเพราะว่าเราได้ศึกษาผมไม่เครียดเพราะดูเรื่อยๆผมก็แบบเขาชกประมาณนี้ได้ประมาณนี้ได้ครับ เราก็เอามาปรับที่ตัวผมเอง
ครับ
อ่า
ครับผม
ท้ายครับ
FC ของซุปเปอร์เล็กผมเชื่อว่าดูในไฟท์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแน่เลยนะครับอยากจะให้ทางซุปเปอร์เล็กฝากอะไรถึงบรรดา FC ที่ให้กำลังใจหน่อยฮะ
ก็ฝากแฟนมวยครับแล้วก็ฝาก FC แฟนคลับทุกคนที่เชียร์ผมครับก็ ไม่ว่าผลจะออกมายังไงครับ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ครับ ผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะว่าไฟต์นี้คือไฟต์ที่ทุกคนรอคอย ไฟต์ที่ทุกคนอยากดูมากที่สุดครับ คือไฟต์ที่ผมชกกับรถถัง ผมก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
โอเค 22รู้ผล โอเคครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ครับขอให้โชคดี